พอแมทมาวิเคราะห์ตัวเองแล้วอะแมทรู้แล้วเข้าใจแล้วว่าตัวเองไม่ได้เจอปัญหาหรืออุปสรรคทุกอย่างได้มาโดยง่าย เราก็เลยไม่เห็นคุณค่าของมัน แมทไม่เห็นคุณค่าของการเป็นนางเอกหลายๆคนอยากมาอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย แต่ว่าเขาไม่มีโอกาส แต่เราอะได้โอกาสแบบโดยที่เราไม่เคยออกไปไขว่คว้าหรือ work hard เพื่อมันเลยอะแต่ถามว่าเรารับผิดชอบไหมเราผิดเรารับผิดชอบอย่างดีนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เห็นคุณค่าของมันมากพอ เวลามันเดินมาถึงวันที่เราเจอกับพายุลูกใหญ่อะมันเลยทำให้เราทิ้งมันไปง่ายๆ คือไม่ได้เป็นความคิดที่แบบไม่สนใจใครนะ แต่ว่าทำไมเราต้องมาทนอยู่ให้เราเหมือนเป็นถังขยะของคนทั้งประเทศเลยอะทั้งๆที่เราไม่ได้ทำด้วยซ้ำ
ความมั่นใจในตัวเองมันลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเต็มสิบเท่าไหร่
เหลือศูนย์
เป็นคนติดการมีแฟนไหม
ติดถามว่าอยู่คนเดียวได้ไหมอยู่ได้ แต่ว่าชอบที่จะมีคนไว้คอยดูแลกันและกันมากกว่า
อืม
จริงๆแล้วแมทไม่ได้ชอบแบดบอยเลยนะแต่ทุกคนชอบบอกว่าแมทชอบแบดบอยอะ
เออ